สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม CBR อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นสีเทานะสีเทาอาจจะแบบไม่เหมือนใครเนาะ คันนี้ปี 2018 ด้วย ปีใหม่ด้วยเนาะ ได้ปลายอาคาปลายดาบด้วย แต่ผมว่า อาคาปลายดาบจริงไหมนี่ ทำไมหรอ ก็คือเสียงเหมือน SC เลย เสียงแบบโล่งลั่นเหมือนกันเลย อาจจะเป็นเพียง ผมว่าอาจจะเป็นเพียง รูปลักษณ์ภายนอกก็แชร์ไส้ในอาจจะต่อตรงออกมาเลย คิดว่านะ <laughs> คิดว่าเนอะดูจากคอแบบคอใหญ่คอใหญ่มากคอใหญ่มากก็แล้วดูตรงปลายนี้ ดำอ่ะน่าจะออกมาว่า คิดว่าน่าจะโล่งเลยแหละ คิดว่าน่าจะโล่งเลยไม่มีอะไรกั้นเลยแหละ คิดว่านะ เพราะแบบขี่มาเมื่อกี้เสียงแบบนึกว่า SC เอาจริงๆนึกว่า SC เนาะ คันนี้ราคาสดผมขายเท่าไหร่ ขาย185แล้วกัน185ตอนนั้นไม่ได้ขาย189เดี๋ยวราคามันจะเท่ากับ ตัว R เนาะ185แล้วกันเนาะ ได้ LED ตาเดียวตัว F เนาะ อาจจะโฉมเก่าแต่ไม่สู้โฉมใหม่ตัว R แต่ราคาก็ถูกกว่าราคาถูกกว่าคันนี้ ดาว 7,444 บาทนะครับเนาะ อาจจะดาวแพงนิดนึงเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า CC มันเยอะเนาะก็ ดาวแพงนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าอยู่ที่ไฟแนนซ์ด้วยแหละไฟแนนซ์ว่าจะให้เยอะให้น้อยเนาะ ถ้าเขาให้เยอะก็ได้ดาวน้อย ถ้าเขาให้น้อยก็ได้ดาวเยอะ <laughs> เนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค ก็อะไรนะ แล้วผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวผมเขียนให้อีกทีนะผมก็ลืมเนาะ แล้วมาดูของแต่งกันก่อนอันดับแรกผมว่า อันนี้น่าเด่นสุดแล้วแหละเพราะใครประดับเนาะ ดูมันดูหล่อดูแบบถ้าไม่ดูรถยาวดูยาวขึ้นอ่ะถ้ามีชิวนี่ ดูหล่อไปอีกแบบนั้นนี่ชิวนี่ชิวเดิมโรงงานเลย เห็นไหมให้ดูทรงอย่างเงี้ยตอนนี้ท้ายมันแบบมันโอเคแล้วมัน balance แล้ว เนาะมันได้แล้วได้ทรงแล้ว แล้วมีกาบหม้อน้ำข้างในเนาะ กาบหม้อน้ำ ของ อะไรไม่แน่ใจเนาะเมจิกหรือเปล่าเมื่อกี้อ่านไม่ทัน แล้วก็มีปลอกแฮนด์ ตุ้มปลายแฮนด์เนาะผมว่าแนะนำว่าใส่ของเดิม น่าจะดีกว่าเพราะรู้สึกว่านี้มันยังสั่นอยู่เนาะแล้วก็ คันนี้ได้ยางหน้าหลังใหม่นะครับนี่เส้นแดงๆขาวๆยังอยู่เลย คนยังอยู่เลยเห็นไหมนี่ ขาวๆยังอยู่เลยผมเหยียบดินมานะ คันนี้ จากเดิม มาจากอุบลนะครับเนาะ จากอุบล22263ป้ายทะเบียนสวยนะ ป้ายทะเบียนสวยมีกันเลื่อนด้วยแล้วมีกันรอยถัง อันนี้ เป็น ของโรงงานหรือเปล่าไม่แน่ใจทำไมมันดูแบบสีเหลืองเนาะ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าเหมือนโอ้ย มันเคยใส่กันสะบัดมาเลยเห็นไหมตรงหน้าถังเนี่ย มันเป็นรอยเห็นไหมนี่ ตรงนี้เนาะตรงนี้เลยตรงนี้ใหญ่เลย เป็นรอยนี่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม อันนี้หัวบอลใส่หลอกแคสใส่คาจับโทรศัพท์เนาะคิดว่า แน่สายออกทริปหรือเปล่า ไม่ได้ถอดออกให้นะ นี่แหละที่ใส่ให้ดูว่า นี่ไอเป็นเหตุผลที่ว่าช่างไม่ถอดเพราะว่าเนี่ยมันเห็นจะได้รู้ว่ารอยเกิดจากอะไรเนาะ โอเค ของแต่งประมาณนี้ตำหนิก็เมื่อกี้ถังจุดหนึ่งเนาะ ถังจุดหนึ่งมาโคน่าไม่มีเลย ไฟลิงด้านขวาคันนี้ล้มหนักชนหนักไม่เคยมีนะครับเนาะนี่มีรอยหินดีดตรงนี้นิดนึง นี่ไม่ออกนะไม่ใช่อะไรนะ น่าจะเป็นรอยหินดีดเนาะเฮ้ยฝุ่นอีกแล้ว <laughs> ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะเดี๋ยวยังไงก่อนส่งเช่นเคยครับผมทำความสะอาดล้างรถใหม่ทุกคันก่อนส่งนะครับเช็ดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนส่งนะครับเนาะ อันนี้น่าจะแบบรอยเท้า ที่ร้านมีเด็กนะครับ อ่ะล้มแปะก็ไม่มีนะไม่มีรอยล้มแปะเลยด้านขวาเนาะอุ้ย ดูความใหม่ มาร์ค โรงงานยังอยู่เลย ฮะ ของจริงของจริงนี่ ไฟดิ้งสวยเลย เห็นไหม ไม่มีรอยเลย จุดใหญ่ๆผมว่าน่าเป็นตรงนี้แหละตรงช่วงถังนี่แหละเนาะ ที่ทำให้ดูแบบดูไม่เท่าไหร่เนาะ ผมว่า แต่มันไม่มีผลต่อการใช้งานนะขี่มาเมื่อกี้ก็ไม่มีผลนะ เนาะ ทีนี้เหมือนเดิม ตีนตุ๊กแกไม่ค่อยอยู่แล้วก็จะติดตรงนี้เนาะ ทุกคันเลย ทุกคันเลย เบาะไม่มีขาดนะ เบาะไม่มีขาด แขนเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยนะครับแต่ร้อน ไม่มีรอยแต่ร้อน อ๋อตรงนี้มีคราบนิดนึงนี่ เห็นไหมมีคราบตรงนี้นิดนึงเนาะ ใช้ไม่ออกนะผมก็ไม่ออกนี่เห็นไหม ถูก็ไม่ออกก็นี่อ๋อตรงนี้ใช้นิ้วชี้ก็ได้ นิ้วกลางจะดู ไม่ดีเกินไป <laughs> ไฟดิ้งด้านขวาฝุ่นอีกเช่นเคยครับนี่ ฝุ่นอีกเหมือนกัน โอเคตรงนี้ผมว่าหลักๆจะมีสองจุดนี้แหละเนาะหนึ่งตรงนี้แล้วก็ตรงถังข้างหน้าถังนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูด้านตรงนี้ถังนิดนึง มีตรงนี้นิดนึงเห็นไหม นี่ เนาะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าให้ดีผมว่าใส่ข้อถังแบบครึ่งใบเนาะ จะดีเลย จะได้กันได้ช่วยเนาะเห็นไหมตรงนี้ก็มีรอย เนาะ ใช่ใส่ข้อถังดีเลย เนาะโอเคคันนี้ไมล์เท่าไหร่เลย คันนี้ไมล์ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไมล์29,000เกือบ30,000แล้ว โอเค ยังไงสตาร์ฟังเสียงเลยแล้วกันเนาะ สตาร์ทติดง่าย ดูรอบดูรอบ เครื่องหนึ่งเครื่อง เสียงพ่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ อาจจะเบิ้ลดังไม่ได้เพราะอยู่ใกล้คนนิดนึงเนาะ โอเค สำหรับคันนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อผมมาเลยนะครับเดี๋ยวติดต่อที่เบอร์ 061-1598378 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับเนาะใครจะมาร้านก็ add ไลน์เข้ามาขอ location ร้านได้เลยเนาะพอมาร้านแล้วก็บอกว่ามาจากเซลท็อปนะครับเนาะ ผมชื่อท็อปนะครับใครสนใจก็ ทักมาด่วนเลย หรือว่าจะมายังไงก็มาด่วนเลยครับโอเคสำหรับคันนี้ก็ผมไม่มีอะไรแล้วนะคิดว่านะ ก็สำหรับคันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ